เสด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา,ปาปรรโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชธมหาวชิโรตบังกูสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดสุทัศน์เทพบร,ร,รารามโอกาสนี้เสด็จเข้าพร,ร,ร,ระวิหารหลวงทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการดูชาพระศรีสักยักมุนีและภาพพระสุนทรีวานีแล้วทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการพระบรมราชสุริรางคารพระบาทสมเด็จพระประเมุนพระมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดิน สุสวนวายภาพระกฐินวัดสุทัศนเทพมรารามเป็นพระอรารามหลวงชั้นเอกชนิดราชบวรมหาวิหารใช้เวลาสร้างถึงสามรัชการโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี2350เดิมชื่อว่าวัดมหาสุทธ,ธาวาสร้อมสงรงพระกรุณาโปรดเกล้ากหมมให้สร้างพระวิหาร สถานพระพุทธศีสักยมุนีหรือพระโตูที่อัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทยัยแต่ซึ่งรัชกาลก่อนจึงเรียกกันว่าวัดพระโตู พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล้านาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างต่อและทรงจำหลักบานประตูพระวิหารด้วยพระองค์เองแต่สิ้นราชการก่อนแล้วเสร็จจนสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าการสร้างวัดเสร็จสมบูรณ์จึงพระราชทานนามว่าวัดสุทัศเทพวรารามปัจจุบันมีพระพรมวชิรมุนีเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสมเณรจำพรรษารวม76รูป ภายหลังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภาพระกฐินแล้วสเสด็จออกชานนาพระอุโบสถพระราชถานขอ,ของที่ระล,ลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจราคเงินสนับสนุสนวัดและสงทบทุนมูลนิธิอธาตมราชานุศรในพระบรมราชูปถัมภ์ พรธเทพวรารามเป็นพระอารามหลวงที่มีสถานปติกรรมอันงดงามมากด้วยศิละปะแบบต้นกรุงรัตนโกสินีบางส่วนมีกลิ่นอายศิละปะสมัยกรุงศรีอยุทยาพระวิหารได้รับอิทธิพลจากวิหารพระมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระอุโบสถ อุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทยสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเจ้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชามีพระพุทธตีโลกเชพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถภายในวัดมีพระบรมาชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระประมทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดิที่อัญเชิญพระบรมราชยศรีรังคารมาบรรจุที่ผ้าทิพย์ด้านหน้าพุทธบัลังพระรีสักยมุนี ก่อนเสด็จกลับสรงเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จทรงบูระหัตถ์ทักทายประชาชนสร้างความพื่งปิติติแก่ผู้ที่ไปเฝ้ารับเสด็จจำนวนมากโดยต่างส่งเสียงสรงพระเจริญดังกิกก้องตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนิน